และแล้วนะครับผมชุดที่ลุงรอคอยมาแสนนานก็มาถึงนะครับผมวันนี้นะครับกิจกรรมของ ฟรีไฟ ได้ทำการอัปเดตใหม่นะครับผมมีชุดของพี่ตูนเข้ามาใหม่นะครับเป็นชุดสีขาวเป็นแบบเจ้าชายเลยนะครับโคตรเท่ลุงจะบอกให้นะครับน้องๆเดี๋ยวลุงจะพาน้องๆทุกคนเข้าไปดูที่กิจกรรมกันนะครับผมว่ามันจะสวยแล้วมันจะเท่ขนาดไหนอย่างกับเจ้าชายเลยทีเดียวล่ะไปเราไปดูกิจกรรมกันเลยครับผมนี่เป็นเซตของพี่ตูนนะ อธิวรานะครับผมเป็นเซตของพี่ตูนนะ กิจกรรมนี้ไม่ต้องสุ่มแบบใช้ดวงนะยังไงก็เสียเพชรอย่างน้อยก็ 2,000 แน่นอนมีแน่นอนนะครับผมพอดีเมื่อวานลุงก็ได้ผู้สนับสนุนหลักมานะครับผมก็ <laughs> เอาเรื่องอยู่นะครับเมื่อวานผู้สนับสนุนเข้านะครับกิจกรรมก็มีเป็นขั้นนะเป็นเลเวลก็คือสุ่ม ตามขั้นตามขั้นคือเลเวลขึ้นไปแล้วก็อันสุดท้ายอ่ะ3อันก็จะ นั่นแหละสุ่มจนได้ <laughs> ยังไงก็หมดอยู่ดีนะครับยังไงก็ถึงอยู่ดี 2,000 แน่นอน ไปสุ่มไปเลยครับคือไม่ต้องมีดวงมีอะไรอ่ะกิจกรรมนี่คือ มันเป็นขั้นสุ่มคือหมดตามนั้นอ่ะคือ GM ได้ล็อกไปหมดแล้วนะครับ49เพชรก็จะได้อะไรอ่ะ ฟาร์มาร์ทเห็นไหมโอ้เฮ้ย แต่ลุงจะเอามารีวิวให้น้องๆดูนะว่ามันสวยจริงนะครับสำหรับคนที่อยากได้เซตสีขาว199มา ลุงมีหมดแล้วของอะไรนี้ถ้าน้องๆคนไหนที่ยังไม่มีนะก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับผม 2,000 กว่าเพชรนี่ถือว่าคุ้มนะครับผม เนี่ยลุงมีหมดแล้วอันข้างบนลุงก็มีหมดแล้วนะ มีทุกอันแล้วอ่ะเอาได้เลยอ่ะ399นะ จะได้อะไรอ่ะ ได้ชุดผู้หญิงแล้วกันปะเอาไว้แจกโอ้ไม่ได้นะครับได้กล่องศพของศพอะลุงมีหมดแล้วเนี่ย เซตตัวละคร เซตตัวละครเอ้ยตัวซ้ายมือยังไม่มีนะถือว่าคุ้ม599ซ้ายมือยังไม่มีถือว่าคุ้มนะครับผม ขวามือเอ้ยตัวละครขวามือเหมือนจะมีนี่โอ้599เซตนี้ลุงยังไม่มีครับถือว่าคุ้มฮะ599คุ้มฮะได้เซตนี้ถือว่าคุ้มนะ แล้วก็อีก599นะครับผม599เพชรเนาะก็จะได้ทางเซตนี่เลยตัวละคร เก็บเสียงเนี่ยเวลายิงมันจะเก็บเสียงแล้วก็มีบัตรให้ด้วยนะครับเลเวล4นะครับผมแล้วก็ อีก599ก็จะเป็นพี่ตูนมาแล้วนะครับผมคือลุ้นไหมไม่ตื่นเต้นอะไรเลยนะครับเพราะว่ายังไงมันก็เสียประมาณนี้อยู่แล้ว GM ได้ล็อกไว้แล้วนะครับผมกิจกรรมนี้ก็คือ เกลือทุกคนแน่นอนไม่มีใครโชคดีสุ่มอันเดียวได้แน่นอนนะครับผม มาแล้วเซตพี่ตูนนะเดี๋ยวลุงจะไปดูนะลุงจะบอกว่า เซตพี่ตูนใส่กับอะไรถึงจะเท่ลุงจะพาไปดูนะครับผมลุงบอกเลยว่าโคตรเท่นะครับน้องๆเดี๋ยวเราต้องทำการออกจากเกมแล้วก็เข้าเกมใหม่นะครับ มาพอเข้าเกมแล้วเราก็ไปดูที่ทางด้านซองจดหมายนะครับผมของรางวัลจะอยู่ที่ซองจดหมายนะครับน้องๆกดเข้าไปเลยแล้วลุงจะรับทั้งหมดเลยนะครับผม ลุงจะรับทั้งหมดเลยเนาะแต่คุ้มอยู่นะลุงว่าลุงได้เซตสีดำตัวนั้นก็คุ้มอยู่เพราะลุงยังไม่มีเนาะ นี่โคตรเท่นะครับแต่หัวดำลุงแบบว่าผมสีดำลุงไม่ค่อยนี่เท่าไหร่เดี๋ยวลุงจะพาไปดูว่าใส่กับอะไรถึงจะเท่ลุงเห็นใน TikTok มาโคตรสวยเลยโคตรเข้ากันเข้ากันลุงบอกเลยนะฮะ ลุงจะพาไปดูนะ โคตรเท่เลยนี่เป็นเซตของนี่โอ้โหเซตเพชรฆาตนะครับผมได้ชุดเนาะ ชุดคาดเก็บเสียงเวลายิงจะไม่มีเสียงนะครับตัวละครนี้เนาะแล้วก็เซต แพ็ควิกตอเรียนโอ้โหโคตรเท่เลยดูทรงผมเลยครับทรงผมเท่มากนะครับตัวนี้แล้วก็กางเกงนี่รัดเปรี้ยเลยทีเดียวโอ้โหโคตรเท่ รับไปเลยนะครับผม รับของรางวัลไปเลยนะ แล้วก็ลุงใจไม่ใช้ไอ้นี่นะ ไอ้นี่มันกดมันต้องเปิดเหรอโอ้ยลุงอยากจะเก็บไว้จังเลยอะ เปิดไว้ไม่ได้ใช้อยู่ดีนะครับผมโอเคแล้วก็ลบ ซองจดหมายออกก่อน ไปดูทางด้านการแต่งตัวกันนะลุงจะพาไปดูการแต่งตัวนะครับว่าใส่กับอะไรถึงจะเท่นะครับ นี่ไปดูเซตก่อนนี่อยู่ในแพ็กเกจนะ นี่ลุงยังไม่มีนะลุงยังไม่มี เปิดใช้ของพี่ตูนไปก่อนเลยครับผม นี่โคตรเท่ไปเลย ไปลุงไปดูนะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะชุด สีขาวหัวดำแต่ลุงว่าไม่ต้องใส่กับเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งเชิญลุงว่าไปใส่กับทางด้านของคาบุกิโคตรเข้ากันน้องๆนี่โอ้โหเป็นยังไงน้องๆโคตรสวยนะครับน้องๆหัวขาวผมขาวอะคาบุกิคือผมขาวไงแล้วดูดิ มันเข้ากันมากนะครับและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ ชุดนี้นะครับผมจะซ่อนทางด้านของ กระเป๋านะครับผมซ่อนเกาะซ่อนหมวกซ่อนกระเป๋าด้วยนะครับผมนี่ซ่อนกระเป๋าด้วยนะให้ติ๊กตรงช่องซ้ายมือนี่ครับแล้วมันก็จะซ่อนกระเป๋าให้เรานะครับผมเวลาวิ่งนี่แอร์เห็นไหมข้างหลังก็จะพิ้วสวัยโคตรเท่เลยน้องๆลุงจะบอกให้ เซตนี้โคตรเท่เลยนะครับผม น้องๆคนไหนที่อยากได้ก็ไป สุ่มไม่ได้เรียกว่าสุ่มแหละไปซื้อเอานั่นแหละครับผมโอเคนะเซตนี้ก็จะประมาณนี้สวยนะน้องๆสวยไหมสวยนะสวยมากๆเลย
Time to slice and dice.
แล้วก็ทางด้านกิจกรรมนะครับผมกิจกรรมสร้างห้องแจกเพชรที่น้องๆรออยู่นะ เดี๋ยว
Time to slice and dice.
คลิปต่อไปลุงจะทำกิจกรรม สร้างห้องแจกเพชรนะครับน้องๆ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ ติดตามลุงให้ดีนะครับลุงจะทำคลิปบอกรายละเอียดนะครับผมอาจจะเป็นโหมด โซโล่หรือว่าโหมดดูโอลุงจะแจ้งอีกทีนะครับน้องๆขอบคุณน้องๆนะครับที่เป็นกำลังใจให้ลุง
Time to slice and dice.
โดยดีมาตลอดนะครับผมไม่มีใครเกลียน ไม่มีใครดรา
Time to slice and dice.
ม่าเนาะ ทั้งใน YouTube แล้วก็ TikTok เลยนะครับผมแล้วเจอกันนะครับผมคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ